สวัสดีพี่น้อง โอ้ยไปอาบน้ำปวดหัวตั้งแต่ป่วยมาปวดหัวปวดบ่ลงบ่เศร้า ปวดตลอด กิน อีหยังเอาบ่ดนพันมิลลิกรัม ก็ปวด ไปหาหมอบอกหมอว่าปวด หมอเปลี่ยนยาเป็นพาราพันมิลลิกรัมให้กะบ่เศร้า มันจะเป็นน้ำประสาทเฮานะคะ มันยังบ่ทันได้ดี อันให้ลูกพ่อใหญ่ซื้อเนื้อมาให้อยากกินก้อย ปวดหัวบ่เซาบัดนี้มาเห็นข่าวอีหยังก่อ ข่าวเสื้อเสื้อใหม่นี่นะ เสื้อที่ว่าอันเกิดอยู่อินเดียหรือปากีสถานบัดนี้เบิ่งแล้วก็หลง บัดนี้อัน เห็นแล้วล่ะตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว แต่ว่า แม่เห็นเมื่อวานนี่ อันของสวีเดนข่าวเขาลงว่า ตอนนี้น่ะ สวีเดนนี่ยังเขาให้เฝ้าระวังเพราะว่าย้านเชื้อมันเข้ามาเนาะคนไปคนมาเนาะ กูบ่กล้ากินดิบบัดนี้ ก็เลยบ่ทันได้กินเพราะไสสิได้ผัดอันนั้นให้พ่อใหญ่ เอาไว้เฮ็ดเป็นกับข้าวให้พ่อใหญ่ บ่หารกินบัดทีนี้ อันนี้นะ แนวขูดหินปูน แนวขูดหินปูนแขวอัตโนมัติแบบเฮาเฮ็ดเองชาร์จแบตอยู่เรือน แม่น้อยซื้อมาสองอันเนาะตอนไปเมืองไทยน่ะซื้อมาสองชุด ชุดหนึ่งน่ะใส่เองชุดหนึ่งให้แม่ปูบัดนี้เอามาใส่รู้สึกว่ามันดีอืม ขูดหินปูนขูดขี้แขวน่ะ มันใส่ดี ก็เลยว่าซื้อมาสำรองอีกอันนึง มาแต่ว่าก็แถมมาหลายหัวอยู่ แบบหลายหัวอยู่หลายอันหลายหลายอันหลายอันเขาเอิ้นหยังวะหลายเข็มน่ะนะนี่นี่ แบบเดียวกันนี่ล่ะเขาแถมมาหลายอันแม่น้อยก็เลยเก็บอันแม่น้อยก็เลยใส่แล้วบัดนี้มื้อนั้นแม่น้อยมันเห็นจัดรายการเขาจัดรายการแม่น้อยก็เลยว่าเอ้อ ให้เอฟมาไว้อีกก่อน แต่ว่าตัวนี้เนี่ยแน่นหนาถาวรกว่าอันที่แม่น้อยซื้อมาจากเมืองไทยอยู่ค่ะอันนี้เป็นแบบใส่น้ำค่ะ ใส่น้ำนำนะคะแล้วก็ชาร์จแบตค่ะ ใส่น้ำชาร์จแบต แต่ว่าอันที่แม่น้อยซื้อมามันบ่มีใส่น้ำเด้ขูดไปแล้วก็ต้องอมน้ำแล้วก็บ้วนทิ่มขูดไปเฮาอมน้ำแล้วเฮาก็บ้วนทิ่มแต่ตัวนี้ เวลาเวลาเฮาขูดมันสิคือโรงพยาบาลนะ ขูดแล้วมันก็สิมีน้ำลากล้างไปในอันเซาะๆไปตัวนี้ก็จะเป็นหัวขูดค่ะ มีซ้อนพร้อม มีซ้อนมีหัวขูดมีแปรงนะคะ แล้วก็ในนี่ก็สิมีสายแบตคือเก่าล่ะแต่ว่าตัวนี้ยังบ่ใส่ดอกใส่ตัวนั้นก่อนตัวนี้ดีกว่าก็สร้างแต่ว่าใส่ตัวนั้นก่อน เห็นมันจัดรายการก็เลย อืม ลดราคาว่ามันสิแจกฟรีห้อยเฝ้าซื้อไว้เวลาซื้อของเขาต้องเบิ่งอะนะบางเทื่อมันก็เต็มบางเทื่อมันก็ถูก ยามมันถูกเขาก็ซื้อไว้ของได้ใช้ของมันสิได้ใช้อยู่ ให้มันมีไว้บ้านโลดคืออยากใช้ก็หยิบใช้โลดหั้นนะ เอาสั่นลบมากินยาแล้วมือสั่น อันนี้เนี่ย ผ้าพันคอร้อนชาร์จแบต ผ้าพันคอร้อนแบบชาร์จแบตนะคะ แล้วก็กดปุ่มเปิดปิดระดับความร้อนเป็นผ้าพันคอพาดจังซี่เนาะ สิบ่เปิด แต่พี่น้องฮู้อยู่ ซื้อมาครบแล้วบัดนี้ ส้นตีนคอตีนหัวเข่า ศอกบ่าไหล่ อะไรอย่างอีกแขน แบบไฟฟ้า อัน <coughs> ใส่ให้พ่อใหญ่พ่อใหญ่ว่าโอเคมันอุ่น มันมันอุ่นแล้วเรารู้สึกว่าเออ เลือดมันหนังมันบ่แบบว่าเลือดมันแล่นดีขึ้นแหน่จักหน่อยนะแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดทุกมื้อเดะ อันอาทิตย์หนึ่งสองเทื่อพอ พอเราเฒ่า เดี๋ยวพลังเลือดแล่นแรงหลายก็สิบ่ดีเนาะ คันเราแข็งแรงแหน่ก็ มื้อเว้นมื้อ ถุงเท้าก็ใช้ดีเดี๋ยวแม่น้อยสิเอาไปชาร์จไว้มื้อแลงนี่แหละเพราะว่ามื้ออื่นแม่น้อยต้องไปพบหมออีกนะคะ โอ้ถุงเท้าว่าแผ่นรองรองเท้าแผ่นร้อนรองรองเท้าใช้ดีดี อันนี้นะของต้องมี ยอมแบกหนัก ยอมแบกหนักญ้อนหยังรู้บ่ เวลาเราขึ้นรถเมล์ ลำบากลำบากบางเทื่อเราไปท่าอยู่หม้องบ่มีหม้อง แต่ว่าเราสิกางเป็นบ่นะ แต่ว่า ใหม่ใหม่มันก็สิยาก นานไปมันก็สิเข้าที่แล้วก่อนมันสิเป็นจั่งใด มันหลุดออกจากกัน เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเด้อ ฝรั่งเฮ็ดน็อตเกินบ่ อืม มันบ่เป็นคือว่า มันบ่คือข้างบ่คือจั่งใดโอ้มันหลุด เพราะว่าเขาใส่ในถุงมาเนาะ ไปกันก่อน ยามเราไปข้างนอกแล้วเราไปขึ้นรถเมล์หรือว่าท่ารถเมล์น่ะเทื่อเรามา เราไปบ่ทันรถเมล์จั่งซี้เราพลาดคิวนี้ทั่วคิวหน้าสิมามันบ่มีหม้องนั่งเด้พี่น้อง ลางเทื่อยืนโดนมันก็เมื่อยนี่สิพอได้งอยดากเจ้าของ อันนี้บ่ซื้อมาเท่าใดอันนี้ซื้อมาหกสิบเก้าโครนค่ะ หกสิบเก้าโครนเวลาเก็บก็สิจั่งซี้เนาะ กูก็งงอยู่ล่ะ แม่มึงนี่มันต้องเรียนรู้วิธีเก็บก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว บ่ได้ดอกสิมาโคงโลงเคงเลงจั่งซี้เดี๋ยวเบิ่งภาพประกอบก่อน เดี๋ยวมันต้องเรียนรู้วิธีเก็บก่อนพี่น้องพอข้อยเห็นเขาเฮ็ดอยู่ในวิดีโอคือจั่งปรึ๊บ อืมอุ้ยแม่มันบ่ไปถือถ้วย อ๋อบัดเก็บก็เอานี่ออก คันเฮาท่าประมาณสิบห้านาทีเฮาก็ไปตะกางออกมานั่งอยู่เด้พี่น้อง คันเฮาได้ท่านานน่ะ แต่ว่าข้อยเก็บบ่เป็นมันมาจั่งใด โอ้ อืมรู้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว เวลาเก็บมันต้องถอดออกเบิดจั่งซี้ แล้วมันก็สิพับเข้ามา รู้แล้วบ่ดี อ๋อตัวนี้ อืมมันสิพับงับไปงับมา มันต้องถอดออกจั่งซี้เออ เวลาเราประกอบนั่งเนี่ยมันสะดวกสำบาย แม่น้อยสิเอาเวลาไปเฮ็ดงานค่ะเวลาท่ารถเมล์นะคะ เวลาท่ารถเมล์มันลำบาก สำคัญคือตอนเฮ็ดงานนี่แหละ ขาไปจากบ้านแล้วก็ ถ้าไปถ่ายอยู่สถานีบ่ยากมีหม้องนั่ง แล้วก่อนที่มาจากหม้องเฮ็ดงานก็มีหม้องนั่งแต่ว่าตอนสินั่งกลับบ้านมานี่บ่มีหม้องนั่ง อืม ลางเทื่อแม่น้อยมาบ่ทันรถต้องรอ ลางเทื่อเกือบครึ่งชั่วโมงเลยค่ะ รถน่ะ มันบ่มีหม้องนั่ง อันนี้ก็พอได้แบบว่าเราได้เซามีแรงเนาะ แต่มันก็บ่หนักแรง บ่หนักปานใด แน่นหนาถาวรดีอยู่เดี๋ยวสิเอาใส่ในกระเป๋าเป้ มื้อนั้นเราสั่งเสื้อมาแม่นบ่ แล้วเสื้อมันตัวน้อยแม่นบ่ อันนี้แบตเตอรี่ของเสื้ออันนี้ตัวใหม่เรายังบ่เปิด เพราะเรายังบ่ได้ใช้ นี่ค่ะ ข้อยสั่งมาสองข้อยสั่งมาใหม่สองขนาดเลย เราอยู่เมืองหนาวจั่งใดก็ได้ใช้แล้วก็ความอ้วนของเราเดี๋ยวก็อ้วนขึ้นเดี๋ยวก็จ่อยลงบ่ต้องย้าน สั่งมาเพื่อพ่อใหญ่นำนี่ เบิ่งขนาดก่อน เบิ่งใส่ละสู สาม เอ็กซ์ แอล เออ ไปสั่งสามสิบ สาม เอ็กซ์ แอล หมดเลยบัดนี้ร่อน รอบนั้นข้อยสั่ง เอ็กซ์ แอล เนาะ มันน้อยไปรอบนี้ สาม เอ็กซ์ แอล แบบเดียวกันค่ะ ใส่แบตข้างใน อุ่นรอบโต ข้อก็อุ่น อันนี้กระเป๋าใส่แบตอยู่ข้างข้างซ้าย อันนั้นกระเป๋าใส่แบตสิอยู่ข้างขวา ลองบัดนี้ ของพ่อใหญ่นี่ใส่ได้แน่นอน เพราะว่ามื้อนั้นสั่ง เอ็กซ์ แอล มา มันน้อย อันนี้ สาม เอ็กซ์ แอล พุ่นใหญ่เกินพุ่นละบัด แต่ว่าสิใส่สะดวกสบายกว่าเด้ อืม โอ้ย นี่บาด มันสิสะดวกมันเงา เนี่ยมันน้อยยับกล้องกันพี่น้อง โอ้ย นี่ มันบหลังสิเงากว่ามันก็สิใส่ง่ายกว่า นี่ มันสิอุ่นหมดเลยเดี๋ยวมันไปเอาตัวนั้นมาลองมา เพราะเผลอสิได้ใส่มืออื่นเลยพี่น้องเพราะมืออื่นสิได้ไปหาหมอ มืออื่นไปหาหมออยู่จังหวัด แบตไม่น้อยชาร์จไว้แล้วอยู่เมืองนอน เอาบัตรรอบนี้คือสิคือแต่ ว่ามื้อนั้นข่อยใส่ข่อยยังอ้วนอยู่เนาะ มื้อนี้ข่อยจ่อยลงได้บาดนี้พี่น้อง จ่อยลงอันหยังงั้นเฮา กินข้าวบ่แซ่บ นี่ก็สิน้อยไป ต้องคน คนตัวน้อยกว่านี้สิใส่พอดี คันมันถ้ามีเสื้อข้างในอีกตัวหนึ่งก็สิพอดี คันพูดถึงเนาะความพอดี ถ้าหุ่นตอนนี้นะ ถ้าในอนาคตก็บ่รอดดอกของตัวใหญ่แต่ถ้าอยากใส่สบายเลยก็คือตัวใหญ่สบายกว่า ตัวใหญ่สบายกว่า ตัวใหญ่มันสิบ่เกะกะเถอะทะ มันสิถอดง่ายค่ะ แล้วเราก็สิมีเสื้อกันหนาวอีกตัวหนึ่งเด้ ไม่ได้สิใส่ตัวนี้ล่ะใส่เลย ตัวนี้ไม่ได้สิเก็บไว้เพราะว่าตัวนี้เราบ่ได้ทันได้ใส่ มันเป็นของใหม่ อีกตัวหนึ่งบ่ต้องลองก็ได้พี่น้องเพราะว่าอีกตัวหนึ่งมันใส่พอใหญ่อยู่แล้วใส่เดียวกันค่ะใส่ X สาม เอ็กซ์ แอล พอใหญ่แล้วน่ะบ่ใหญ่หรอกแต่ว่าเราเราเป็นคนสูงอืม เราเป็นคนสูง ไม่น่าจะเอาแบตใส่น้ำกันไว้ อืมแบบเดียวกัน แต่ว่าคนละรุ่นมั้ง คนละรุ่น แบบเดียวกันแต่ว่าคนละรุ่น อืม เนี่ยไม่ได้จะเอาไปแบตไปเอาแบตมาลองใส่ดูก่อน แบตไม่ใหญ่ค่ะแบตน้อยซ้ำกันกับตัวนั้น ใส่ละทางใดใส่แบต เปิดจุกมันออก เห็นไหมมันสิมีหัวแบบนี้ เสียบได้ทั้ง iPhone iPhone นะคะ มีทั้งหมดสี่หัวเสียบ พลังมันนี่ พัน พันหนึ่งเขาเอิ้นหยัง พันนั่นละถือแล้ว พันหนึ่งแล้วก็เปิดตรงนี้แบบนี้ ปรับได้สามระดับคือกัน เขียวโอ้ยน้ำเงินขาว แดง ขาวสิอยู่เกณฑ์กลาง แดงสิอยู่ร้อนน้ำเงินสิอยู่อุ่นนะคะแม่น้อยเปิด แดงมืออื่นแม่น้อยสิใส่เลยแม่น้อยมักเสื้ออัน ตัวเหย้าปิดดาก อืม กำลังใส่พอดีสั่ง มืออื่นก็สิใส่เสื้อกันหนาวทับอีกตัวนึง ตัวนี้กำลังพอดีน่ะข้าวเดียวก็อุ่นพี่น้อง แม่น้อยเปิดเบิดทั้งข้อทั้งหน้าอกนะคะ นี่ใส่เลยมืออื่น ก็บ่ใหญ่ดอก แต่สมมุติว่าเขามีเสื้อ เสื้อแขนยาว ตัวบ่หนาน่ะเขาก็ใส่เอาตัวนี้ไว้ข้างนอกก็อุ่นแต่ว่าแม่น้อยไม่มีเสื้อแจ็คเก็ตอันตัวใหญ่สีดำเนาะ ก็สิใส่พอดีอีกตัวนึงเดี๋ยว สิชาร์จแบตให้เพิ่นใหญ่ค่ะ เพิ่นสิใส่ให้เพิ่นลองของแม่น้อยก่อนนะ เดี๋ยวสิชาร์จแบตให้เพิ่นตัวนี้เรียบร้อยแล้วสำหรับใส่มื้ออื่นเลย แบตก็เอาไว้ในหันเลยนี่เด็กมันก็สิมีสีฟ้าสีเห็นบ่ มีระดับสีว่าจะอุ่นมาร้อนสั่นใดนี่ เดี๋ยว ถอดแบตไปก่อน ปิดแบตไปก่อนมื้ออื่นเช้าจังสิได้ใส่ แบตก็เสียบไว้เต็มละค่ะ คันหนาหิมะหมดนั่นกำลังเขาเอิ้นหยังนานหนาโว้นะ กำลังพอดีพี่น้องกำลังใส่พอดี ใส่ตัวนี้ตัวเดียวแล้วก็ใส่เสื้อข้างในงามๆก็ได้นะบ่ต้องไปใส่เสื้อกันหนาวให้มันยาก ไปแล้วบาทนี้ได้มาตั้ง สิเป็นอาทิตย์ล่ะพัตมารีวิว เอาแบตดับแล้ว ใส่ไว้มื้ออื่นไม่หน่อยเตรียมกระเป๋าสิไปแล้วค่ะ เอ็นต้องไปจังหวัดไปพบหมอเดี๋ยวเสียรองเท้าไปชาร์จ เสื้อก็เสียไว้นี่แหละเพราะว่ามื้ออื่นนี่สิต้องมานั่ง เอากระเป๋าอยู่นี่นะจ๊ะไปแล้วจ้า